มารอบเดือนนี้มารอบ มึงไม่กลับพร้อมกูที่ขอเจอ ต้องไปถอน
สี่เท่าครับ เป็นการแข่งขันระหว่างซีตัสปอนนชาบุญชูนะครับต้มจีบางขุนเทียน กับชมพู่นะครับ ห้าสี่ครับ พี่เอกโค้ชพ่อก็แม่นะครับอยู่ที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการแข่งขัน Yonex สิงห์แบด บ้านทองหยอด sponsor by sponsor ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะ ไม่อ้าวนะครับเพราะฝนเพิ่งตกครับ สวยครับ เจ็ดสี่ครับ ชมพู่ครับ ซีตัสเบาๆครับชมพู่เบาเหมือนกันซีตัสกระแทกมาหลังครับ แปดสี่ครับ ชมพู่ไม่ทันครับ เก้าสี่ครับ สิบสี่ครับ
ปสี่ ลงชิง
สิบเอ็ดสี่ครับปิดครึ่งแรก
ปีสาม
ได้ก่อนนะครับ สิบเอ็ดแต้มต่อสี่แต้ม
รู้ชินฟอง เสือ ลำพัง ธงชัย คอเสีย
ชมพู่อภิญญา
สนามที่แปด
จากโปรฟิสนี่ก็พบกับซีตัสพรณัชชา วสินบีซีมาตลอดทั้งปี
ปีที่สามสี่
เช่นเดียวกันนะครับ
กระบี่
แล้วก็จะต้องพบกันต่อไปถ้ายังอยู่ในเส้นทางการเป็นนักกีฬาแบดมินตันตัวน้อยนะครับ ปีหน้าทั้งคู่ก็จะขึ้นไปที่ ยู สิบสาม นะครับ แมตช์นี้เป็นแมตช์ ก่อนส่งท้ายปีนะครับเดี๋ยวเดือนธันวาจะมีอีกหนึ่งแมตช์แมตช์ส่งท้ายปี แล้วก็ทุกคนก็จะขึ้นไปที่ ยู สิบสาม ครับ ตัดครับชมพู่ นิดเดียวครับชมพู่ สามสี่ครับ บ้านทองหยอดปีนี้ก็เช่นเคยครับก็จะมีสองรายการซ้อนกันอยู่นะครับเป็น International หนึ่งรายการแล้วก็เป็นรายการ ในเลเวลสองนี่ แบบเมื่อปีที่แล้วเลยครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่พี่เอกนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มา ชมมาเชียร์แล้วก็มาบรรยายเป็นปีที่สามแล้วครับ ถ้าปีหน้าไหนทีก็ปีที่สี่ครับ ผมพูดสวยครับเกือบโดนกรรมการครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สวย ออกครับแหม่นิดเดียวครับ ห้าสิบห้าครับ สิบหกห้าครับ ตามสัญญานะครับพี่เอกมีพอดแคสต์นะครับตอนนี้ อี พี ที่สิบหกนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกำลังตามมาในเดือนนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่เอกด้วยนะครับกดติดตามกดหัวใจแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันได้ ในช่อง พี เอ เค Podcast นะครับเป้าหมายของไทย พ่อแม่หรือลูกนะครับ เราคงไม่ได้เป็นโค้ชพ่อโค้ชแม่ตลอดเวลานะครับบางเวลาเราก็เป็นพ่อเป็นแม่ธรรมดานะครับ บางช่วงเราก็เป็นพี่ คุยกับน้องบางช่วงเราก็เป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เล่นกับลูก โอ้โห สิบเก้าห้าครับ ปึ๊บ ลงครับ ยี่สิบ game point ครับ ปึ๊บโอ้โหชมพู่นี่แบบหนักจริงๆนะฮะ สวยครับชมพู่ทันไหมยังทันอยู่ครับ ซีตัสอีกทีนึงชมพู่ไม่ทันครับ เกมที่หนึ่งชนะไปครับยี่สิบเอ็ด ห้าครับ มาลุ้นมาเชียร์กันในเซตที่สองนะครับ เกมจะพลิกแบบไหนยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคนที่ ชนะและคนที่แพ้ ชนะก็ดีใจก็อย่าดีใจนานแพ้เสียใจก็อย่าเสียใจนานจริงไหมครับ รายการบ้านทองหยอด สิงห์แบด สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสปอนเซอร์นะครับก็เป็นรายการที่ เหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็น international แบบมินิเหมือนกันนะครับมีมาทุกประเทศเลยญี่ปุ่นเวียดนามสหรัฐนะครับ เชียร์กันเกมสองครับ ศูนย์เท่าครับเล่นได้ครับ ปึ๊บ จับไปครับนี่ หนึ่งศูนย์ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกทีครับชมพู่ซีตัสได้อยู่ออกไหมแหมเป๊ะเลยฮะ สองศูนย์ครับ สองเท่าครับ อาชมพู่พลิกเกมขึ้นมาก็ไปได้ลุ้นไปเชียร์เกมสามนะครับ เบาๆครับชมพู่ไม่ทันครับชมพู่ สามสองครับ โอ้โหคมครับลูกนี้ สี่สองครับก็ถือเป็นการวอร์มร่างกายแล้วก็ซ้อมไปด้วยตัวนะครับ เพราะเดี๋ยวแมตช์ต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์ นะครับแล้วก็วันอังคารนะครับ ซึ่ง ส้มจี๊ดเนี่ยก็จะไปโรงเรียนก่อนโรงเรียนก็อยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ ส่วนบ้านทองหยอดนี่อยู่พุทธมณฑลสายสามครับ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายค่อยมา โอ้โหได้ครับเป๊ะเลยนะ ถือว่าจังหวะมือข้อมือนี้ลงตัวมากกว่านี้ นักกีฬาหลายคนชอบการตีใน open air อย่างเงี้ยนะครับก็คือไม่ไม่ได้ใน hall ที่มีลมแอร์ เพราะมัน control ลูกอะไรค่อนข้างง่ายครับ เจะส่งสามหกครับ ได้หมายแจ้งครับ เจ็ดสามครับ ไม่ไรไปอยู่ มาอยู่นี่ <laughs> เอ้ยออกครับ Mobile Life ไงไม่ต้องอยู่กับกล้องนี่ไงมาอยู่นี่สวัสดีค่ะอยู่นี่ เพิ่มอีกทีลูก อีกทีครับ ออกครับ
โอ้โห สนามที่สอง หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีหญิงที่สอง ชนะพรสิริไพศาลจากมาเลเซีย
ชมพู่เปลี่ยนทางซีตัสชมพู่ยังทันอยู่ ซีตัสเอาไงดีโอ้โหซีตัส
รองชนะเลิศจาก
รอครับ บอสสวยครับ
คู่แข่งคุณวาโนกิโล สนามที่สอง หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีหญิงที่เจ็ดสิบสอง มนัสพรศรีไพโกศลจากมาเลเซีย ชนะพรสิริจากอินโดนีเซีย คู่แข่งคุณ
ในโปรแกรมของซีตัสจบจากหญิงเดี่ยวรุ่น ยู สิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับ ก็จะไป ดูว่าจะไปพบกับใครนะเดี๋ยวรอรู้ กันว่าจะไปพบกับใคร ครึ่งแรกของเกมสองปิด เกมไปแล้วครับสิบเอ็ด ต่อสี่หรือต่อห้าจำไม่ได้ มาลุ้นมาเชียร์กันต่อครึ่งหลังของเกมที่สองนะครับ สิบเอ็ดสี่ครับเมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่บอกไปว่าห้าไม่ใช่ครับสี่ครับ สิบเอ็ดสี่ครับ ชมพู่ครับ ชมพู่ ตัด สวยครับชมพู่ลูกนี้ ห้าสิบเอ็ดครับ
ผู้ออกลงสนามที่สี่หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีหญิงที่เจ็ดสอง โดยทางสโมสรจากเชียงรายเบตัน ลัคนาคาริโซจากโบลิเวีย คู่แข่งคุณอภิชาติมาตา สนามที่สี่ หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ด
ชมพู่เสิร์ฟโอ้โหหนักไปนิดนึงครับ
ตัวแทนสโมสรจากเชียงรายเบตัน ลัคนาคาริโซจากโบลิเวีย คู่แข่งคุณอภิชามาตา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้โหชมพู่ยังอุตส่าห์รับอีกเมื่อกี้เหมือนจะออกนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์รับดีกว่า ติดตัดเล็งไว้แล้วครับ สามหกครับ ชมพู่โอ้โหถึงหลังจริงๆชมพู่สวยครับได้ด้วยอีกลูกนึงอืมเสียดาย เสียดายแทนชมพู่ครับ สิบสี่หกครับ ทันไหมยังทันอยู่ชมพู่ทันโอ้โหแต่ซิตัสกวักได้เร็วกว่านะครับ สิบห้าหกครับ ชมพู่ครับ ออกครับโอ้ลงพอดีเป๊ะเลยครับ เจ็ดสิบห้าครับทุกคนกำลังรับชมผ่านช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับที่โค้ชพ่อโค้ชแม่ บรรยายการแข่งขันระหว่างหญิงเดี่ยวนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบเอ็ดปีนะครับ เกมแรกผ่านไปแล้วชนะไปที่สิบเจ็ด ห้า ครับ ติดตามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เบาๆแต่ไม่ผ่านครับแม่เสียดายจริงๆ สิบเจ็ดเจ็ดครับ ชมพู่อภิญญาประทุมชัยจากโบฟิสนะครับแล้วก็จีตัส พรณชาบุญชู ส้มจี๊ดหลับบุญเทียนเนี่ย จากสโมสรสิบปีสิงห์พระรามสองครับ สิบแปดเจ็ดครับ
หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเอ็ดปี ขึ้นสิบปี การงานกลุ่มเยาวชนจากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี การกีฬา
แต่เบาๆครับแต่เบาๆ
โดยศิลปินเชียงราย
เก้าเจ็ดครับ ยี่สิบแปดพอยต์ครับ จริงๆคือเป็นเกมพอยต์แล้วนะครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ ลงครับ แปดยี่สิบครับ เกมครับ ยินดีกับซีทัศน์ พรณชาบุญชูนะครับต้มจีบคนเดียวแล้วก็ คู่ต่อไปครับชมพู่นะครับ
ผู้บ่าวในสนามที่
อภิญชยาประชุมชัย
กล่าว
กับโบฟิสนะครับยังต้องเจอกันอีก ยาวนานครับ
ประธานทีมงาน
พัฒนากันเรื่อยๆ ค่อยๆไปทีละก้าวทีละก้าวนะครับ
ไปในกีฬาไทยแลนด์
แล้วเดี๋ยวพบกับซีตัสนะครับแล้วก็
รวมถึง
เพื่อนๆหญิงคู่เดิมแบม
สนามที่ห้า
แล้วก็คู่ผสมกับ
เกมที่เหลือ
เจ้าปุ่นนะครับ ในวันจันทร์และวันอังคารนี้ครับ
ดำเนินการแข่งขันเป็นต้น วันนี้กีฬา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โทษนะครับ จบลงไปแล้วครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ สิบห้า นาที สอง เกมนะครับ แล้วเดี๋ยวไปติดตามซีตัสส้มจี๊ดบางขุนเทียนได้ต่อในวันจันทร์แล้วก็วันอังคารครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ วันอังคารก็ สิบแปด แล้วก็วันพุธวันที่ สิบเก้า นะครับ ใช่ไหม จันทร์สิบแปด อังคาร สิบเก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามรายละเอียดในหน้าเพจของ เอ เค ยศริบุญชู หรือว่าในเพจโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับ ครอบครัวนักกีฬาพลังบวก สำหรับวันนี้ก็ จบการถ่ายทอดสดในรอบนี้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาติดตามได้ในทางหน้าเพจ แล้วก็ Facebook ของพี่เอกนะครับ วันนี้พี่เอกโค้ชพ่อโค้ชแม่ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
คู่ต่อไปสนามที่สิบหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีหมายเลขสี่สิบหก และธนมานันศรีจาก อ อภินันท์เตชะเอื้อสุวรรณจาก ว ศรีสะเกษแก้วค่ะ ผู้ตัดสินคุณสุวิชัยแก้ว สนามที่สิบหญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีหมายเลขสี่สิบหก และธนมานันศรีจาก อ อภินันท์เตชะเอื้อสุวรรณจาก ว ศรีสะเกษแก้วค่ะ ผู้ตัดสินคุณสุวิชัยแก้วทอง คู่ต่อไปสนามที่หนึ่ง หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเอ็ดปีหมายเลขเจ็ดสิบหก ชนนภา ชนานันศรีจาก เอ พี เป็นนักกีฬามา จากศาลาจังหวัดโคราช ผู้ตัดสินคุณสิริวัฒน์ สนามที่หนึ่ง หญิงเดี่ยวรุ่น สิบเอ็ด ปีจากที่
ได้
ชนะการชำนาญสูงจากปี กลับมารินทร์พัฒนาสงจากสปอร์ต ผู้ฝึกสอนครู
ร้อยสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้า ไปตอนนั้นอยู่เก้า หน้า เพราะว่าพวกที่พวกอะไร ที่เราจะไปดูที่ เรา เล่นโปรเจกต์ มาใครเจ้า ก็แปลว่าคือรักเด็ก